กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีเพื่อทุกท่านที่เข้ามาหับชมช่องน้องคำนำโซ่พี่น้องเอ้ยเมื่อนี้ฮะกับบ่มีหยังหลายบ่ได้ไปทางใดพี่น้อง
ลองใหญ่
เมื่อนี้กะวันศีลดับแม่นเว้ย
ๆ วันศีลใหญ่วันศีลดับ
วันศีลใหญ่เมื่อนี้เนาะ ทุกคนก็คือสิลงใส่บาตรหยาดน้ำกันไปสุคนเฮากับค่าไอคิวบ่ได้ไปไสเลย น้องอันเนยเห็นหยังอยู่ลูก
อยากเนาะ
อืม
อุ้มลงมาอ่ะอุ้ม
อุ้มนางหน่อยบ่ ป้า
แม่เห็นแต่คอเอื้อย <laughs> เอ้ยอุ้มน้องน้อยเหรอ เห็นได้บ้าน
<laughs>
กับเก๋ลูกเนาะเออเออเออเนยอุ้มบ่ไหลสำหรับลูก เอื้อยกันนะ ไปใส่น่ะ
พออันเนยไปใส่พอเนยไปใส่ เฮ้อ
มาเฮือน
มีแต่จามกับจาม
มาสั่น
ค่ะเพิ่นค่ะเอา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 อากาศก็ดีดีพี่น้องเอ้ย พอใหญ่จ้อย <laughs> สนี่รถเบิดน้ำมันบ่สนี่
สนี่จูงรถพี่น้อง
สนี่จูงรถพี่น้องเอ้ย แดดแห้ง
ใส่น้ำมันอยู่ปั๊มมันป้า
โอ้ยเผื่อสิไปฮอดเนาะพอแหละบ้านน้องดำพอแหละ พ่อใหญ่
น้องสนี่จูงรถลงไป
แม่นพ่อใหญ่จ้อยก็เฮ็ดอัน วันตกแม่ใหญ่จืดนั่นแหละเพิ่นถมทาง <laughs> เพิ่นถมทางพี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่จ้อยถมทาง ถมทางเที่ยวเพราะว่าเขาเจ้าเกี่ยวข้าวไปแล้วเนาะ เอิ้นพี่น้อง แม่ใหญ่จืดเพิ่น
ทุ่งหน่อไม้พี่น้องสบายดีพี่น้อง
ทุ่งหน่อไม้
ไปหาหน่อไม้เมื่อวานนี่
แม่น
หามาต้มใส่ถุงแล้วไปใส่ แขนไว้ไว้ แกงยามแลง
แม่นคนน้อยก็หายแล้วพี่น้องเอ้ย
เครื่องอยากสิสั่งจะแม่นยากลูกเอ้ย อุ้มขึ้นมาถ่ายแม่ไป
โอ้สงสัยเพิ่นสะดุ้งบ่จัก
ยามแล้งผัดบ่มีก็ได้
แม่นพอได้เก่ง
แกงใส่จุจีพี่น้องเอ้ย
ใส่จุจีมันๆเนาะยาย
จุจียามแล้ง
แม่น
ใส่แนว
ยามนี้แต่ว่าแม่มันๆ
จักบ่ได้ไปหาเยื่อง
แม่นบ่ได้ไปหาเยี่ยงเบิ่ง ได้จักถุงเลยยาย
มันก็ได้สอง
อ๋อ ไปเบิ่งคนน้อยก็เป็นหยังคือหายแท้ กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กราบสบายดีเบิดทุกท่านที่เข้ามาฮับชมช่องน้องคำนำโชคพี่น้องเอ้ย กินเผอนำกันเด้อพี่น้อง
สบายดีป้าลุง มากินเผอนำน้องกินเด้อ สบายดีป้าลุง มากินเผอนำจำบุญเด้อ
ผักก็บ่ได้หลายเนาะ
โดย
เฮาก็บ่ได้ใส่เผ็ดดอก เฮาก็ใส่น้อยหนึ่ง
มะถั่วก็มีป้าลุง
แม่น มะถั่วก็มี คนน้อยก็ไห้เลย ปลามันหายอยู่หั่นแล้ว จักหน่อยลงไป
ส่งเขาตาเด้อ
เพิ่นหากมาแต่โรงเรียนพี่น้องเนี่ย
โดย
เด็กๆ หากมาแต่โรงเรียน
บ่ได้กินค่ะ เอายังดีว่าฉันเสียกินเนี่ย ตามเกย
เอาบ่งมาลิงให้บ่
เดี๋ยวก็บ่งมาลิงคือกัน บ่ได้จังสิพอ
ป้า คือยาวแท้
บ่ได้กินแล้ว
ตัวห้ามบ่ได้ซักมันเนาะ
แม่น โอ้ย กินแบบนี้
เอาเข้ามาเลย กินจักหน่อยก็ยาดอก ซื้อเผอมาเพิ่นก็กินเนาะ ถ้วยเท่าใดก็ 20 บาทนี่เนาะ ซื้อเผอมาแต่โรงเรียน คนหลายบ่ลอยเหมือนในโรงเรียน
บ่ได้เรียนจ้ะป้าลุง
บ่ได้เรียนบ่
มีแต่อ่านลูกเขยแล้ว ของน้องเป็นบุญน่ะ
บ่
โดย พ่อครูบ่อยู่
เพิ่นบ่อยู่
มีแต่พ่อครูท่องชอนไป อ่านหกตัว แล้วก็ให้ออกที่เหลือสองคน ให้ออกอ่านได้ปะ
เด้อ กินเผอนำกันเด้อพี่น้อง เบิดทุกท่าน เบิดสุขุสุคนเด้อ
ทั้งหมึกอ่านในปึ้มในป่าลุง
โอ้ย กินไม่ถูกก็บ่อยาก
แข้วก็บ่มี
กินยากแข้วก็บ่มี พ่อใหญ่จ่อยไปเฮ็ดทางยังบ่ได้มา
อยู่ทางนี้ใช่บ่
ทางออกมาหน้านะ
ทางไปนำไผนะ ทางนี้
แม่น เฮาก็บ่ได้กินแต่เหิงนะ คิดอยากกิน เลยบ่กินซะมื้อ เพิ่นไปจอบ
ลุง แข้วก็บ่มี กินได้แต่นี้เนาะ
น้องแก้มบุ๋ม ตั้งแต่แข้วปลอมเลย ใส่บ่แข้วปลอม
มันยาก หย่ำเข้าก็บ่ได้ แดงเข้าก็
แม่นบ่ แม่นบ่เคยใส่
แข้วก็เหี่ยนแล้วเริ่ม จังว่าสิเฒ่าแล้วนี่
แดดแฮงๆ พี่น้องเอ้ย มื้อนี้นะ แม่นี่นะ จะไปกินก่อน
เอาไป นี่กินมันถูกแบบนี้ ร้อน
เนาะ มา มา
เสียงกันแบบนี้ มันขึ้นมา
มันกระเด็นใส่ตาเอื้อยเด้อ
โดย
เจ็บคอ
แซ่บ แซ่บ แซ่บหลาย น้องกระเบื้องแซ่บหลายจนบ่ปาก
มากินนำน้องกิกกี้เด้อ
ลุงมากินนำกันเด้อป้าลุง แซ่บหลายป้าลุง
นั่งลงดีๆ นะ บ่เถิงบ่ มันตอนใหญ่ มันจะเห็นอะไรนะ มันขึ้นเบิดอันนั้นเลย อากาศก็ฮ้อน คนน้อยก็เป็นตุ่ม
อุ้ย จกปากจกคอครับเอ้ย
แป๊บนึง
อย่าฟ้าว ยังคาน้อง ยังบ่คาน้องนี่ ยังคาน้องนี่ อย่าฟ้าวก่อน
เพิ่นก็อยาก พอได้กินแต่เหิง คนน้อยก็ไห้ โอ้ย ไปจังได๋นะ
กล่องนมน่ะ อยู่ในไส เอามา มันอยู่ในไส เอาก่อนแม่สิล้างให้ อยู่ไหน มีกินก่อน กินก่อน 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 แม่สิล้างให้
กิกกี้คือบ่ปากแท้ว่า
แซ่บหลาย แซ่บหลาย
พากันคีบไม้ถูบ่เป็นพี่น้องเอ้ย กระเด็นหน้ากระเด็นหลังอยู่
แซ่บ
อีนางบุญธรรม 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 มียาวตัวรั่ว นางบุญธรรม มียาวตัวรั่ว ตัวรั่ว ตัวรั่ว ตัวรั่ว
แม่จึงหยอกหลานอยู่ลุ่ม หยอกท่า
บุญธรรมมียาวตัวรั่ว
พี่น้อง ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยนำหลายๆ เด้อ กินหรือว่าคำใหญ่บ่ หรือว่าเฮ็ดเหี่ยเฮ็ดถ้วย หรือว่ากินเปื้อเปื้อนก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆ เนาะ เฮาก็สิมาพาควร เฮาสิขอลาคลิปเพียงเท่านี้เด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง สบายดี
สบายดีป้าลุง
บายป้าลุง